โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพาเปิดกล่องนะครับ กล่องเป็นกล่องรวมตั้งแต่ของตั้งแต่เวล1นะถึงเวล50เลย เป็นผู้จัดการที่2และผู้จัดการทีมแรกนี่มันปั๊มได้ถึงแค่เวล45นะ เพราะมัน ID สมัครใหม่ ส่วนผู้จัดการที่2เนี่ย ได้50เพราะว่า เนื่องจากพอผู้จัดการที่2เนี่ย ตอนเริ่มลีกครั้งแรกเลยตั้งแต่เวล1มันไม่ต้องไปเริ่มลีกทางฝั่งขวาใหม่ไม่ต้องไปเริ่มลีกทางฝั่งซ้ายนะมันเริ่มทางฝั่งขวาได้เลยนะ เพราะว่าทางฝั่งขวาไอลีก Ultimate นะครับ ของเนี่ยอันนี้ Ultimate 4นะ Ultimate 4นะจะมี5ระดับนะครับยิ่งเยอะก็ยิ่ง ได้เวลสูงแล้วก็เงินเยอะกว่า พอมันเล่นแต่ Ultimate นะครับมันก็เลยได้1,000เท่ากันเนี่ยแต่ผู้จัดการที่2เนี่ยได้มาถึง50เวลนะ จริงๆอยากได้51นะแต่มันหมดซะก่อนนะ 1,000 เรามาดูว่า50เวลนะของที่จะได้มีอะไรบ้างนะ นี่ของกากาก่อนเลย ก็ของหลักๆจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเลเวล20นะ อันนี้เลเวล40นะ ก็ตรงนี้นะ ใน 1M อันนี้มาอีก 2M ตรงนี้ก็ได้อีก 5M นะครับพร้อม top 10แล้วก็ นี่ได้มาอีก 7M นะ ดูเงินนะครับ เงินจากประมาณ110กว่าๆนะเมื่อกี้ ไอ้110กว่าๆนั้นมันมาจาก ผู้จัดการที่1นะที่ปั๊มไปครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอีก ID หนึ่งนะครับเพิ่งปั๊มเสร็จ อันนี้เป็น ID แรกที่เป็นอีก ID หนึ่งที่ปั๊มเสร็จ2ผู้จัดการนะครับแล้วก็อันนี้จะได้10M นะครับแล้วก็ top 1มา3มัน top อะไรวะ top 3นะtop 3มัน1อัน มันเสียดายตรงที่ถ้าเราได้ ตัว เวล51ปุ๊บเนี่ยมันจะได้นี่นะครับอันแรกนะครับ top 30 WC นะครับ14นะบวก2ถึงบวก5นะก็เงินอีก 15M นะถ้าได้เวล51มานะครับผมใน คลิปที่แล้วเลยแนะนำแค่เอาถึงเวล51พอนะครับ มันมีหลายคนสงสัยทักมาเต็มเลยมันทำได้ไหมมันทำยังไงครับก็ให้ดูคลิปนะครับบางคนก็บอกว่ามันอาจจะได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็พอลบแล้วสร้างใหม่มันอาจจะไม่ได้นะครับก็ เป็นปัญหานะผมว่าจริงๆถึงได้ครั้งเดียวยังไงเราลงทุนแค่30กว่า M เต็มที่เลยได้ถึง2ผู้จัดการเนี่ยเงินก็100กว่า M นี่ 137M นี่ยังไม่ได้เปิดของผู้จัดการที่2เลยนะของนะโคตรเยอะเลยนะนี่นะ ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับสักชิ้นเดียวแล้วเงินอีกอะไรอีกเงินอีก1,100อันนี้นะกล่องทองกล่องม่วงกล่องอะไรเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่า เอาเงินไม่ต้องไปเปิดมาหรอกนะครับ คือยังไงมันก็คุ้มครับ ไม่ว่าเราจะทำได้รอบเดียวหรือยังไง แต่ว่า คือในหลายกลุ่มอ่ะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อกลุ่มนะ เดี๋ยวมันจะพาดพิงเขา เขาก็บอกนะว่าในเซิร์ฟไทยเขาทำมาแล้วนะครับ ตอนเริ่มเซิร์ฟใหม่ๆเลย เขาก็ทำมาแล้วครับ ลบทิ้งนะครับ เขาทำถึงประมาณเวล 30-40 บางคนนะ เขาก็ลบทิ้ง 3 วันเขาก็ทำใหม่ แล้วก็ของเนี่ย ได้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งของ quest แล้วก็ของจาก การอัพเวลผู้จัดการนะครับ ซึ่ง ถามว่าผมเชื่อ ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูของผมนะ ผมเพิ่งลบเสร็จนะครับ มันอีก2วันนะอีกประมาณวันครึ่งนะครับกว่ามันจะลบได้แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่า ถ้าเรามาทำอีกรอบแล้วเนี่ย มัน ยังจะได้ของรางวัลเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะได้แหละ เพราะมีคนเขาทำกันแล้วนะทำได้ ก็อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวคลิปนี้เปิดเฉยๆนะ ไม่อยากมาพูดสอนอะไรเดี๋ยวมีปัญหาอีก ผมกะไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวดู2ผู้จัดการผมกะว่าน่าจะได้ประมาณ 150-160 M นะ แล้วก็ผมไปเจอลีกหนึ่งนะที่ใช้เวลาแข่งน้อยกว่าประมาณ 30 นัดนะของลีกคือลีกรัสเซียนะ นี้กำลังลองอยู่อีกเครื่องหนึ่งอยู่นะว่ามันจะใช้เวลา มันจะใช้เขาเรียกว่าจำนวนเนี่ย แมตช์เท่าไหร่นะครับ ถ้ารวมกับ บอลถ้วยด้วยนะซึ่งน่าจะประมาณอีก10แมตช์ก็อยู่ที่ประมาณ40แมตช์นะถ้าเป็นลีกซาอุเนี่ยบอลลีก39นะบอลถ้วยอีก10มันจะเป็น49ซึ่งมันเยอะ ก็เยอะพอสมควร แต่ว่ามันง่ายครับ อันนี้ที่ผมลองคือลีกรัสเซียไม่รู้มันจะง่ายต่างกันขนาดไหน พยายามหลีกเลี่ยงลีกใหญ่ๆนะครับ ก็สำหรับหลายคนนะโหทักมาผมแทบตอบแชทไม่ทันนะเรื่อง auto นะครับ คือเรื่อง auto นี่ผมไม่ขอพูดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผมไปเจอมาเว็บฟรีก็มาแจก หลายคนเอาไปแล้วมันแบบขึ้น error หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ ถามกันเยอะมากครับว่าไม่ขึ้นนู่นขึ้นนี่คือไม่ต้องถามผมนะครับเพราะผมไม่รู้นะครับว่าแก้ยังไง ผมใช้เป็นอย่างเดียวครับเอามาใช้ได้ผมก็ใช้ครับแก้ไม่เป็นครับ ส่วนมากก็เป็น match reward นะครับกับพวกการ์ดเงินนะครับ ก็ ID ผู้จัดการที่2นี่ลงทุนไปประมาณ ไม่ถึง 30M อย่างที่บอกครับ ลงทุนผมซื้อไป ผมจะซื้อทีละ50กล่องนะครับ คือ1ชุด 8M ครบ 1,000 ตั๋วจำลองลีกเมื่อไหร่ก็พอครับ ผมใช้ไปประมาณ 150 กล่องนะครับ กล่องเขียวก็คือ 3 ชุด ก็มี top 50 มาบ้างนะครับ อันนี้ลุ้น top 100 มาบ้าง ปะปลาย ก็ ID นี้นี่ผมจะยังไม่ลบผู้จัดการทีมนะครับ ผมจะรอ พอ ผมถามเมื่อวานเห็นมีคนบอกว่ามันจะรีจำลองลีกนะครับวันพฤหัสทุกวันพฤหัสนะครับ ผมก็จะรอ ทำให้มันเวล 51 ก่อนนะครับ ก็จะได้อีก 15M มานะครับ ซึ่งมันก็อีกเวลเดียวน่าจะไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยลบแล้วครับ แล้วก็ทำใหม่ ก็จะลองทำดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ส่วนมากก็ผมมีประมาณ 7-8 ID แล้วนะครับ ที่เริ่มทำมาก็จะครบ2ผู้จัดการทีมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็นั่งอยู่กับมันนะครับ 2 เครื่อง 3 เครื่องครับ ถ้าใครแบบ มีคอมเยอะก็ได้เปรียบนะครับ ช่วงนี้เป็นเหมือนเป็นช่วงช่องโหว่นะครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ ส่วนมากก็เอาไปตีบวกเล่นหมดนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับ ก็ไป จัด ราคาติดนะครับ ขึ้นบวก8ก็แหกไปนะครับ คือปั๊มได้ 100M นะครับ เมื่อวาน ก็เลยเอา ID ที่ปั๊มเพิ่งเสร็จเลยนะครับ ได้แค่ผู้จัดการเดียวนะครับ ไปซื้อมาเลยครับ ราคาติด เห็นมันล่องลอยนะครับ บวก7เห็นมีคนโพสผมก็ได้จัดมา ไปดูคลิปได้นะครับ ย้อนหลังราคาติด นะครับ แต่ไม่บอกนะครับว่าติดบวกอะไร ส่วนมาก ID ที่ปั๊ม 78 ID ผมก็ตีบวกหมดนะครับ เพราะว่า มันไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ จะไปสร้างทีมก็ ID ที่มีอยู่มันก็เล่นไม่หมดไม่พอแล้ว แล้วยิ่งช่วงเป็นไอ engine ใหม่นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันแปลกๆไปครับ ยังไม่คุ้น ส่วนมากก็จะกดแต่ Manager เล่นเอานะครับ นี่ก็เหมือนจะเป็นการ์ดดีนะครับ บางคนได้มาส่วนมากก็เป็นขยะซะเยอะนะครับ การ์ดพวกนี้ นอกจากปี15นะครับ ที่ตัวอย่างน้อยก็ 2-3 แสนนะครับ ที่จะออกนะครับ top 30 เพราะว่าปีอื่นนี่นักเตะ top มันก็ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นนักเตะ 10U หรือ 08EU ซึ่งเขาไม่เอามาลงในนี้นะครับ 10U 08EU นะครับ 06WC หรืออะไรนะครับ พวกการ์ดใหม่ๆ ปีใหม่ๆ เขาจะไม่ค่อยใส่ในWorld Base นะครับ จะเป็นปีธรรมดามากกว่า ก็ตอนเริ่มต้นนะครับ มี 112M นะครับ เมื่อกี้ตอนเริ่มคลิปนะ 112M นะ ผมจดไว้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อเปิดทั้งหมดเนี่ย เมื่อกี้ก็รับเงินจากเวลจาก quest ไปพอสมควรนะครับ ประมาณ 20M ได้ ก็ขุมทรัพย์ต่างๆก็ได้มาจากพวกกล่องนี้ครับ แสนห้าแสนนะครับ รวมๆแล้วนี่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ รวมๆเป็น 10M ได้นะครับ ตอนนี้ผมปั๊มอีกผู้จัดการทีม ID หนึ่งนะครับ ซึ่ง ใช้ของลีกรัสเซียตลอดนะครับ แล้วก็ได้เงินมาตอนนี้ ผู้จัดการที่2มันเวล 44 แล้วนะครับ นั้นเหลือจำลองอีกประมาณ 200-300 นะครับ น่าจะได้ถึง 50 แต่เงินเนี่ยมันฟูมากเลยนะครับ ประมาณ 155M แล้วตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล่องอะไรเลยนะครับ ของผู้จัดการที่2 ขายนักเตะ หรือเปิดกล่องจากนักเตะเนี่ย ผมคาดว่านะครับ ID นี้น่าจะได้ถึง 200M ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามหาทริคใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ ลองอันนี้ก็ประมาณ 155 นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามันได้ถึง 200 เนี่ย เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับ 1 ID ผมก็ใช้เวลา 1 วันนะครับ ในการปั๊ม เพราะว่า 2 ผู้จัดการอย่างเงี้ยนะครับ ผู้จัดการละ 8 ชั่วโมง ก็อย่างน้อย 550M นะครับ เอาไปทำนู่นทำนี่ได้เยอะนะครับ ตีบวกเล่น ใครจะไปทำทีมนี่ก็ถือว่า ใช้ไปทำทีมได้เลยนะครับ ประมาณ 100-200M เนี่ย นี้เป็นพวกเงินกับ MP นะครับ ซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ MP นี่จะมีความหมายมากเลยนะครับ คือแต่ถ้ามันเทียบกับเซิร์ฟไทยนะครับ มันแลกอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะครับ แต่ได้100,000 MP นี่ก็ดีนะครับ 100,000 MP นี่ก็เป็นกลุ่มซับเล็กๆนะครับ 500,000 นะครับ ออกมาครับ 1 ล้านมาบ้างครับ ปรับลาย ครับ ก็ 500,000 ปิดท้ายนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ หลักๆของพวกกล่องนะ มาดู top กันนะว่า ส่วนมากมันก็ไม่มี top อะไรดีนะครับ ว่า 08 เนี่ยดีนะครับ แล้วก็ 11 แล้วได้ 08 กับ 11 มานี่นั่ง ถ้าปี 15 นี่ก็ตอนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าแย่นะ ถ้าได้ top 3 ขึ้นมา นี้ปี 11 เราจะมาลุ้นอิบรากันนะครับ โอเค นี้ก็เป็นการ์ดทั้งหมดนะ ตอนมาเรา100เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน 112 นะ ได้เพิ่มมาอีก 28M นะ ก็จะมีเงินพวกนี้ปรับไปผมตีสัก 10M ได้นะ ตอนนี้ประมาณ 2M นะ 3M นี่ก็ประมาณ 4-5M อ่ะ 7 ประมาณ 7-8M นะครับ ไม่ถึง 10 มี ข้างล่าง 1,000 ใบนี่มันจะน่าจะได้ประมาณ 7-8M เหมือนกัน ก็น่าประมาณ 10M นะครับ เงินอีกประมาณ 10M นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดกันนะครับ เอาการ์ดรัวๆก่อน เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ทีมแป๊บนึง ทีมที่ผมเล่นนะครับ ใช้เล่นลีกนะครับ ทั้งฤดูกาลเลยตลอดเก็บเวลว่าเนี่ยครับ ทีมโซโซนะครับ เปิดจากการ์ดได้บ้างหรืออะไรบ้าง พยายามทำให้ทีมมันว่างก่อนนะครับ เอ๊ะมันแรกอ๋อนักเตะเราไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะครับ โอเค 19 ตัวนักเตะในทีม โอเค เดี๋ยวมาดูการ์ดสัวๆก่อนนะ ไอ้พวกท็อป ลุ้น World Best นะ ซึ่งมันออกยากนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ผมเล่นอยู่ 5 ID นะครับ ID หลักเนี่ย ไม่เกี่ยวกับพวกปั๊มนะครับ ไม่เคยได้เลย เอ้ย เคยได้ครั้งเดียวนะครับ ก็คือ สดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อน เป็น ID ไก่ด้วยนะครับที่ได้ ได้เป็นชาบี้ลองโซ่นะครับ 200M นะประมาณขายกินไปครับ คืออย่างน้อยก็ยังได้รู้สึกว่าเราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หนึ่งในคนที่เคยเปิดได้ World Best นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เป็นการ์ดสวยๆนะครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นนะครับ เพราะว่านักเตะพวกลุ้น World Best เนี่ยส่วนมาก top 30 มันก็ราคา 20,000 เองคิดดูว่า ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ขนาดปีที่แพงที่สุด เอ้ย นักเตะที่แพงที่สุดนะครับ มันอยู่ประมาณ 2-3M เองมั้งครับ ดับบาร์นะครับ ปี 06 ก็เช่นกันนะครับ พวก top 09 06 010 เอ้ย 010 นะครับ 07 อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า World Best ออกมานี่ผมจะขอบคุณ GM มากเลย ถ้ามันออกจริงๆนะครับ ผมจะปล่อยต่ำให้เลยนะครับ มีปี 15 โผล่มาแซมด้วยนะครับ อาราบะครับ ก็เอาอันไหนก่อนดีนะครับ ที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ ตัวหลักพันหลัก 2,000 หลักหมื่นทั้งนั้นนะ ขอเคลียร์ทีมนิดนึงนะ ใช่ ขอเอาตัว หมื่นๆนี่ออกไปให้หมดก่อนนะครับ จริงๆถ้าเราไปขายนะครับ ถือว่าเป็นขุมทรัพย์อีกนิดนึงเลยนะครับพวกตัว 2-3 หมื่น ไม่ได้น่าจะถึง M นะครับ แคปเปอร์ชไมเคิล ผมขอแลกให้หมดเลยนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับไอดี หลักแสนขอเก็บไว้ขายแล้วกันนะครับ quest ก็เสร็จไปอีกหนึ่ง quest อะไร เงินนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดนักเตะต่อ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพวกแบบดูดีขึ้นมาบ้างนะครับ เดบูชี่ เวลูนี่ แมนยูมา2ตัวเลยนะครับ แมนยูอีกตัวครับแมนซิตี้นะครับ ก็ขายได้นะครับพวกนี้เอาไปขายทบทุนกันไปนะครับ เนเกโร่นะครับ เดี๋ยวขอเปิดปี 14 ก่อนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ยังลุ้นได้อยู่นะครับ เพราะตัวอย่างน้อยก็หลักแสนสองแสนนะครับ เหมือนมันบั๊กไว้เลยนะครับ ออกซ้อนกันเลยครับ เดลซี่2ตัว นะเหมือนบล็อกไว้เลยครับ สเตอร์ลินมา เดลซี่ ตัวเดิมๆทั้งนั้นแหละครับที่มันออกตัวเหมือนกันเลย มันค่อยแพงขึ้นหน่อยครับ หลักครึ่งแสน ก็ขอลุ้นตัวละ M ขอโผล่มาบ้างนะครับ เหมือนดิวเรานะครับมาเชโร่ครับ ใส่มาเหมือนตัวเดิมๆครับ มีจอห์นนี่อัลบาครับ ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการ์ดดีนะครับ ผมว่าขยะทั้งนั้นนะครับ ก็เปิดไปนะครับ การ์ดนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ มาตุยดี้ครับ นี่ก็น่าจะขยะหรือเปล่าครับไหน นี่ขอเปิดไว้สุดท้ายครับ จริงๆมันก็ไม่มีดีอะไรมากนะครับ แต่เปิดกันที่แล้วเปิดไปเลยดีกว่า แหมเทอรี่ออก โอ้โห ตัวละ M ทั้งนั้นเลยนะครับ รอบนี้ โอ้โห โอ้โห ขุมทรัพย์ชัดๆนะครับ การ์ดนี้ แหม่ โอเคไว้ทำไมครั้งที่แล้วมันเปิดไม่ดีนะครับ ผมเลยอคติกับมันมากเลย ตามที่อลองโซ่นะครับ ไม่ใช่บวก10นะครับ แหมถ้าบวก10แค่ 3,500 ครับ กาบี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มาลุ้นการ์ด ปี15เหมือนเดิมนะครับ ออกแต่ตัวเดิมๆนะครับ ตัวเต็งครับเนี่ยออกไปแล้วโทนี่โครส ท็อป10 10บนๆนี่ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เฮีย ตัวแรกเลยว่ะ แม่งมาว่ะแม่งไม่ใช่ขยะว่ะ โอ้โห 10M ว่ะ โอ้โห แคปให้หน่อยเลยนะ โชว์หน่อย โอเค มาอีกสักตัวมาทีเดียวกันเลยมาอีกสักตัวมา ค้างเลยอ่ะแสดงว่ามันเรียกอยู่ เฮ้ยวิดิต มาทำไม ก็ไม่ค่อยมีอะไรแพงๆนะเอโต้มีเอโต้ปกติ ก็ออกตามคาดนะครับตอนนี้เริ่มกลับมา เดิมๆครับ เราเหลือไม่เยอะแล้วครับอีก4ใบ5ใบ เปิดอะไรที่มัน รวมๆแล้วนะผมว่า นี้ตอนนี้มีอยู่ 150M 140M น่าจะถึงนะประมาณ 170 180 ได้ เกิดถึง 200M ด้วยซ้ำนะครับก็ขายนักเตะแล้วนะครับมันก็มีตอเลสนะครับมาครับแล้วก็ตัว 2-3 แสน เยอะนะครับ 10-20 ใบเนี่ย ตัวละ M 2M อีกก็เป็น10ใบแล้วนะครับ นี่ครับโอ้ โอ้โห <laughs> ตบมือเลย มาว่ะ ไม่มาว่ะ โอ้โห กำไรไปเลยนะกับไอดีนี้นะ ไม่ต้องขายนักเตะนะสร้างทีมไม่ได้เลยนะว่าตัวที่ได้มานี่ดีๆเลยนะ สร้างทีมได้สบายเลย อย่างนี้ท็อป3เนี่ยอย่างน้อยก็ 10M นะขั้นต่ำนะต้อง ยังไง <laughs> โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาจริงๆว่ะ รวยนะผมว่าไอดีนี้รวยนะเงินนี่ก็เยอะนะ 10M กว่าๆนะ โอ้โหแล้วดูตัวที่เปิดได้นะโอ้โห 50M 60M นะอันนี้แค่มองผ่านๆนะ 60M โอ้โห โอ้โห แหม โอเคเดี๋ยวจบไปเท่านี้นะ อันนี้เป็น ID ที่ผมมาให้ดูนะว่า2 ID รวมกันในการปั๊มมันได้เท่าไหร่นะ ก็ เงินเนี่ย140 150แน่ๆแหละ นะที่ ID นี้นักเตะเนี่ย60 70 80M ด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โหสร้างทีมได้เลยอ่ะ โอเคครับ เอาแค่นี้แล้วกันแล้วเดี๋ยว ถ้าเปิดอะไรดีๆได้นะเดี๋ยวรออีก ID ที่จะเสร็จอีก ID หนึ่งเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า เวลาเปิดแต่ละครั้งเนี่ยมันคุ้มแค่ไหนนะครับกับการ ทำเลเวลให้ถึง50นะครับในเวลา8ชั่วโมงนะ เอาไปใช้อะไรได้เยอะนะครับสร้างทีมได้เลยนะครับตอนนี้ ผมจะลองเล่นดูนะทีมนี้ มันก็ได้เยอะนะครับลงมาบวกพวกตัวสวยๆไปเลยก่อนนะ บวกไปเลยนะครับ ก็ใครมีบวก6บวก7นะราคาอยู่ที่ประมาณเนี่ย150 160 M นี่ทักเลยนะ ดึงให้สูงๆเลย เมื่อวานมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาตั้งไว้นะครับ ก็เลยต้องดึงมา ราคาติดนะมาบวก8ก็ตามสภาพครับเรียบร้อยไป โอ้โหมันเลยนะอันนี้สร้างทีมได้เลยนะ โอ้โห ถือว่าสะใจแล้วนะตอนนี้ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้แค่นี้นะ คลิปก็เดี๋ยวผมจะพยายาม มันถ้าทำจริงๆมันทำได้ทุกวันเลยนะครับเพราะไอวันหนึ่งนี่ได้หลาย ID นะครับเอามาเปิดโชว์นะให้คนมีกำลังใจ แต่ว่า ID ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ตอนนี้ก็ อย่างเดียวเลยคือของผมนี่ได้ตีบวกอย่างเดียวครับ ก็เดี๋ยวเนี่ย ID นี้น่าจะไปซื้อนักเตะมาตีอีกเมื่อวานนะครับ ที่ตี ติด เดี๋ยวตามดูคลิปนะครับ พยายามจะหาบวก8มาให้ได้นะครับ จะหาตัวบวก7มานะครับ เพื่อขึ้นบวก8ให้ได้ดูทุกวันนะครับ เป็นการผลักเงินไปทุกวันนะครับ มันให้ขนาดนี้ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ